สวัสดีค่ะ โชว์ทรงผมใหม่หน่อยค่ะ โชว์ทรงผมหน่อยหน่อยไหนดูสิ ไหนดูสิ ป๊าป๊าตัดผมให้เหรอ เออ กินข้าวเยอะเลย ยังป่วยอยู่เลยค่ะ ขี้มูกยังไหลอยู่เลยค่ะ
ฉันอ้วกกินเลยค่ะ
เออขี้มูกยังไหลอยู่เลยค่ะ
ดิ้ง กาแฟเลย
แล้วนี่อะไรอ่ะเนี่ยนี่อะไรเนี่ย เละตุ้มเป๊ะไปหมดตรงเนี้ย หืมเกิดอะไรขึ้น
อ้าวอีกหนึ่ง
เอออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะเปิดใส่เปิดใส่
ไปใจ
ใส่อย่างงี้โอเค Tack så mycket อ่ะเก็บก่อน น้องเอด้าแอตามอสเหรอ น้องเอด้ากินข้าวเหรอ
นั่นไงการ์ตูน
โอ้ gröna traktorn
อ้าวเฮดโดน
6 โมงเย็นแล้วค่ะ
เฮดโดนอีกแล้ว
Häst อ๋อ häst หล่นอีกแล้ว โอเค ม้าหล่นอีกแล้วค่ะ
อันนี้บุญเด้ อันนี้บุญเด้ไม่โดน
ช่วงนี้จะฝึกพี่ภาวินนะคะ จะให้พี่ภาวินเวลาฉี่ต้องบอก จะเลิก
อาบน้ำ
อาบน้ำเหรอ จะเลิกให้เลิก ให้เลิกใส่แล้ว เมื่อวานไม่รอดค่ะ ให้ใส่กางเกงอย่างเดียวไม่มีผ้าอ้อมนะคะ ไม่มีแพมเพิร์ส ก็ฉี่แตกเต็มบ้านละค่ะ ตั้งแต่เช้า เมื่อวานไม่สำเร็จ วันนี้ยังเพิ่งเริ่มเมื่อตอนกลางวัน ก็โอเคยังไม่ได้ฉี่ อาจจะไปฉี่เมื่อกี้ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำตอนที่พาไปอึ แต่กินน้ำเยอะเนี่ยต้องฉี่แล้วมั้งพาวิน มีคิดไซยัง เมื่อวานนี้ฉี่เต็มบ้านเลย เปลี่ยนเพลงป่ะเนี่ย ฟังแต่เพลงนี้
ออกไปนอกเด็บบืด
มืดแล้ว ไม่ออก มืด ดูดิ มืดแล้ว6 โมง 6 โมงมืดแล้วหนาวด้วย ตอนนี้อากาศเริ่มลดลงแล้ว อากาศประมาณ 10 องศา
จับจุ่มเดียว
<coughs> ตอนกลางคืนเย็นเลย
จับจุ่มเดียว
จ้า ยังไม่2 ทุ่ม6 โมงเย็น ตอนกลางคืนแบบ 1-2 องศาเงี้ย หนาวแล้ว เอ้า มาเกาะแข้งเกาะขาเขาทำไมล่ะ ไหนดูผมหน่อย ขอดูผมหน่อย ขอดูผมหน่อย อ้ายยายยาย
อ้ายยายย
อ้ายยายยาย ขอเกาคางหน่อยได้ปะขอเกาขา ขาโอ้ยเดี๋ยวหัวโขกโต๊ะ ขอเกา ขอเกา อ๋อนี่เสียงอะไรเนี่ยโอ้ยพี่ภวินกลม ตัวอะไรคะเนี่ย สาว สาวจะกินอะไรกินสาว
ป๊อกป๊อก
บล็อกไหน เอด้ายังไม่หายดีเลยขี้มูกยังยืดอยู่เลยเราอะดูสิยังไออยู่เลย แต่พี่ภาวินอะ ดูท่าทางดีแล้วอะไม่เป็นไรแล้วน้ำมูกไหลนิดหน่อย บ่นอะไรลูก คุยกับใครบ่นกับใคร เมื่อกี้พาไปนั่งกินข้าวมาอีกรอบหนึ่งนั่งกินสปาเกตตี้ พี่ภาวินก็กินมันอบมันฝรั่งอบ แล้วก็กินข้าวกับไก่ย่างแล้วกินโยเกิร์ตด้วยค่ะ ทำไมคะลูก ครั้งนี้มีเสียงนะ น้องเอด้าเป็นไรพาวินดูดิน้องเอด้าเป็นไรน้องเอด้าเป็นไรคะ พี่ภาวินถามน้องเอด้าเป็นไรคะ
น้องเอด้าเป็นไร
น้องเอด้าเป็นไรคะ
ดูไป
น้องเอด้าเป็นโอ้ย ดูน้องเอด้าอยู่ น้องเอด้าเป็นไรคะ น้องเอด้ามุกไหลอ่ะ เอ้ยพาวินกระดกกระดกกล้องมันสั่นลงไปลงไปหม่าม่าจะได้ถ่ายให้หม่าม่าถ่ายไหม พี่พาวินไปวิ่งเล่นเดี๋ยวหม่าม่าถ่ายรูปให้ไปไป เร็ววิ่งเล่นเร็ว
เค
หม่าม่าถ่ายรูปให้เร็ว
ถูกใจ
เร็วตกนะเอาตกนะตกนะ เดี๋ยวผมเนี่ยหน้ามาซันเดอ หน้ามาซันเดอ ไปไหนอะกลับมา พี่พาวินไม่ยอมกลับมา กลับมาได้แล้ว มาให้อภัยแล้วค่ะกลับมาค่ะ โอ๊ยหน้ามาซันเดอหน้ามาซันเดอหน้ามาซันเดอ กลับมา กลับมา ต้องให้งอตลอด กลับมา โดนนะโดนนะโดนนะ โดนนะ หน้ามาซันเดอนะ โดนนะโดนเกาคางนะ เกาคางนะ เกาคางน้ำลายนะ ขอเกาครั้ง ดูน้ำลาย น้ำลาย นั่งลงนั่งลง อย่าโหนอย่าโหน มันเป็นอะไรฮะมันเป็นอะไรมันอยู่เฉยๆไม่เป็นไง ขอเกา ขอเกาครั้งหน่อยได้ปะ ล้มเลย เอด้าพี่พอวินล้มเลยค่ะ ไอ้น้องเอด้าเอาอันนี้ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยวันนี้แต่จะตื่น นอนก็ตื่นสายนอนกลางวันก็ตื่นช้าไม่ได้อยู่ร่วมเฟรมกับคนอื่นเขาเลย น้องเอด้าตื่นไวอยู่คนเดียวอ่ะ เอด้าช่วยด้วย เอด้าช่วยด้วย
พี่วินพี่วินล้ม พี่วินตาย พี่วินตาย
มันจะตายได้ไงหรอไม่ตายหรอก อ้าว อ้าว
ชุน
อย่างนี้ก็ชนนะสิ จะมันจะไปได้ไงมันก็ติดแบตจะหมดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เล่นทุกวันเล่นทั้งวันไอตัวนั้นน่ะเปลี่ยนแบตไป2 รอบแล้วน่ะ ไอแทรกเตอร์น่ะ พาวินคิซ่าใช่ไหมไปคิซ่าเปล่า คิซ่ายัง คิซ่ายัง ตีดืด ตีดืด เดี๋ยวได้ตีดืด ดีดดีดนะเราอะดีดดีด ดีดดีดนะคะดีดดีดนะคะ ไหนอังกะ อ้าวอย่าทำแรงสิอ๋อเจ็บค่ะ
น้ำผี
เดี๋ยวอ่านโอเคแค่นี้ก่อนละเฮโดละสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับหนุ่ม
พี่ว่าวินใจเดียว
มันจะตายได้ไงหรอมันจะตายได้ไงหรอ สวัสดีครับ นัตตี้นัตตี้ครับ
ดัตตี้ดัตตี้เทเลโฟน
นัตตี้นัตตี้ telephone telephone นอนหลับฝันดีโอเค bye bye พุพุส พุส พุพุสเอด้าพุพุสหน่อย พุพุส เอด้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไหม เอด้าบินอย่างเดียวอ่ะพี่วินปิดให้หน่อย โอเคค่ะ bye bye ปิด